เก็บชะพลูค่ะ งามไหมชะพลูบ้านป้าส้ม น้องหมาก็ตามมาด้วย ปลูกเองค่ะ ผักปลอดสารนะคะ อันนี้ก็ต้นคูณนะคะเพื่อนๆ ป้าส้มชอบกิน ก้านคูณอ่อนๆนะคะ จะเอาไป กินกับยำ ก้านเดียวพอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เข้าครัวกับป้าส้มวันนี้จะพาทำเมนูรสเด็ดนะคะ แซ่บๆค่ะ ต๋ำบ่ะโอนะคะ หรือว่าตำส้มโอนะคะ สไตล์เหนือค่ะ เครื่องปรุงก็ ง่ายๆอีกแล้วค่ะ ถ้าเรามีนะคะ ส้มโอขาวนะคะ อันนี้ป้าส้มได้มาจาก ไปเที่ยวนะคะ วันนั้นซื้อมาถูกมากเลยค่ะ เพื่อนๆจากจังหวัดอุทัยนะ กุ้งแห้งค่ะ น้ำตาลปึกนะคะ น้ำปูค่ะ นี่ค่ะ น้ำปู น้ำปูจากพะเยานะคะ บ้านป้าส้มขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปู แล้วก็น้ำปลาค่ะ นะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะคะ มีมะเขือกรอบค่ะ แต่ถ้ามีมะเขือขืนเราใส่มะเขือขืนนะคะ ไม่มีเราก็ใส่มะเขือกรอบนี่ค่ะ พริกแห้งกระเทียม ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ
ตำพริกก่อนทำกันเลย
พริก พริกอยู่ไหน พริกแห้ง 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 พริกแห้งกระเทียมก่อนนะคะ ใส่หมดน้ำตายแล้วป่ะ ตำให้ละเอียดเข้าตำละเอียดแล้วนะคะ
นี่ก็กัน
ป้าส้มก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตำตะไคร้กับกุ้งแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลปึกนะคะ ใส่น้ำตาลปึกลงไปค่ะ โอเค ให้ป้าตำให้เข้ากันนะ ค่อยๆตำ นี่ก็ตำใส่น้ำปูลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ป้ามาช่วยเนาะ เขาเอาช้อนเขาเขาให้ทั่วๆ ไม่ต้องตำให้ละเอียด ตำแค่ให้มัน หนุบหนับหนุบหนับนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ในนี้ป้าส้มใส่น้ำตาลปึกแล้วก็ใส่ น้ำปูลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ป้าส้มก็จะปรุงด้วยปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ เอาเทลงไปเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ มือป้าก็บังนะคะ ให้ป้าช่วยป้าส้มเป็นคนยืนคุมนะคะ โอเคเคล้าเรามะเขือลงใส่นะคะป้า ใส่มะเขือกรอบเราล้างให้สะอาดลงไปเลยนะคะ โอเคพอละได้แค่นั้นละ ใส่ส้มโอลงไปค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเคล้านะคะ เดี๋ยวจะใส่ส้มโอลงไปแล้วก็จะเคล้านะคะ ตำไปด้วยเคล้าไปด้วยใช่เออ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบนะคะเพื่อนๆ ในในน้ำนี้ป้าส้มปรุงด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปูนะคะ ยังน้ำตาลปึก แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เราจะชิมก่อนเพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วมันแก้ยากเนาะ ตอนนี้ก็ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ เคล้ากันได้ที่แล้วตำส้มโอ เดี๋ยวรอ มาดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะ ตอนนี้ตำส้มโอของป้าส้มหรือว่าตำบะโอของป้าส้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตำส้มโอนี่เขาจะกินกับใบชะพลูนะคะเพื่อนๆ กับต้นคูนอ่อนนะคะ แล้วก็ชะอมค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยนะคะเพื่อนๆ เหมาะที่จะกินกับเพื่อนเพื่อนกันหลายๆคนนะคะ แถวบ้านนอกแถวพะเยานี่เขาจะตำกินเวลาไปไร่ไปสวนนะคะ ใส่น้ำปูค่ะ อร่อยมากๆเลยพูดไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินตำส้มโอด้วยกันกับป้าส้มนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ